ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน คำกล่าวนี้นำมาซึ่งประโยชน์ที่สามารถนำไปใช้ได้แม้ในการทำธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนค่ะ เพราะการเป็นผู้นำย่อมต้องประพฤติและปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ทีมงานด้วย ทั้งเรื่องการทำงาน การบริหารจัดการ การใช้ชีวิต รวมไปถึงวิธีคิดเพื่อความก้าวหน้าขององค์กร ตัวอย่างที่ดีในมุมมองของคุณหมอต้อย แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์จะเป็นอย่างไร นักธุรกิจจะนำเทคนิคไหนไปใช้ได้บ้าง ไปติดตามจากคุณหมอได้เลยค่ะ
ท่านรู้หรือยังว่าความสำเร็จที่แท้จริงมันมายังไง รู้หรือยังคะ ความสำเร็จของเครือข่ายมาจากการทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จค่ะ downline เนี่ยจะเชื่อมั่นใน upline ที่มีผลงานที่ดี แต่บริหารเวลาเป็น รู้ว่าอะไรต้องทำก่อน รู้ว่าอะไรต้องทำหลัง